คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่ ปัญหาไม้สังเคราะห์บวม โก่ง เสียหายก่อนเวลาอันควร ทั้งที่เราเพิ่งจะติดตั้งไปไม่นาน ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากตัวไม้สังเคราะห์เพียงอย่างเดียว แต่มักจะมีต้นตอมาจากโครงสร้างใต้พื้นที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้เหล็กที่ไม่ทนสนิม การเว้นระยะห่างไม่ถูกต้อง หรือปล่อยให้มีน้ำขังใต้พื้น ส่งผลให้ไม้เสื่อมสภาพเร็วเกินไป แล้วจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดี คำตอบง่ายมากครับ ถ้าเราให้ความสำคัญกับโครงสร้างที่ดีตั้งแต่แรก โอกาสเจอปัญหาแบบนี้ก็จะลดลงจนแทบไม่เกิดขึ้นเลย พูดได้เลยว่าโครงสร้างดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เริ่มต้นที่การเลือกเหล็กให้ใช้เหล็กกล่องกัลวาไนซ์ขนาดนิ้วครึ่งที่มีความหนา สอง มิลลิเมตร เพราะเหล็กกัลวาไนซ์ทนสนิม มีความแข็งแรง ใช้งานระยะยาวได้ ต่อมาคือการเว้นระยะโครงสร้าง คานซอยเหล็กชั้นบนควรเว้นระยะประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ส่วนโครงเหล็กหลักควรเว้นระยะประมาณ หนึ่ง เมตร ซึ่งการเว้นระยะห่างที่เหมาะสมจะช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี ป้องกันการโก่งงอของไม้พื้น จุดสำคัญคือความสูงของโครงสร้าง ยกขึ้นจากพื้นอย่างน้อย สิบ เซนติเมตร เพื่อให้มีพื้นที่ระบายอากาศ ลดความชื้นใต้พื้น และอย่าลืมเรื่องการระบายน้ำครับ พื้นที่ติดตั้งควรมีสโลปให้เหมาะสม ไม่มีน้ำท่วมขังหรือแช่โครงเหล็กนานๆ ทำให้ไม้พื้นสังเคราะห์อยู่กับเราไปได้นานขึ้น สรุปกันอีกครั้งนะครับ เลือกเหล็กที่เหมาะสม เว้นระยะห่างให้ถูกต้อง ยกโครงสร้างให้สูงพอ และวางระบบระบายน้ำให้ดี โครงสร้างดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนแรกจะคุ้มค่ากว่าแก้ไขที่หลังแน่นอน ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ